อะไรก็แม่ดูแลรักษาตัวเองดีๆแล้วกันประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีบางคลิปอยู่อันหนึ่งที่มัน ก็ยังใช้เหมือนกับวิดีโอคอลคุยกับแม่อะไรประมาณเนี้ย เป็นทหารคนหนึ่งน่ารักมากเลยคือก็เป็นเข้าใจว่าเป็นนายสิบอะไรเงี้ยก็แทนตัวเองว่าหนู <chuckles>
หนุ่ม
หนูอยู่นี่ก็สบายดีอาหารการกินก็ดีไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงอะไรประมาณเนี้ย ก็ โอเคอะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่ง เขาบอกอะไรวะคือที่หน้าอกเขาอะที่บริเวณเสื้อเกราะอะมันก็จะมีเขาก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นผ้าถุงของแม่อะไรอันนี้เป็น
อ๋อ ใช่ไหม
น้าเห็นเปล่าน้าเห็นนั่นเปล่าเออที่มันเป็นอะไรเงี้ยเออนะเออดูแล้วก็แบบเออน้ำตาซึมอะเออก็ดูแล้วก็
ถึงก็เน็ตก็เลย
โอเคอะนะ ก็เข้าใจก็เอาเป็นว่า ใครที่ยังมีแม่ก็ดูแลแม่ดีๆแล้วกันนะครับทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างก็เข้าใจบางทีก็ถกๆเถียงๆกันอะนะครับแต่ว่าก็นะแล้วก็เออขอบคุณนะครับ ย้ำอีกทีนะครับใครที่ทัก LINE ID ผมมาแล้วเข้าอันเดิมไม่ได้เนี่ย ผมต้องบอกอีกทีนะครับว่าไอ้ LINE ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเต็มแล้วก็ตอนเนี้ยผมก็ต้องไปใช้เบอร์อีกเบอร์หนึ่งอะซึ่งเป็นเบอร์ทำงานเนี่ยแต่ว่าเบอร์นั้นเนี่ยมันมักจะเป็น LINE ของที่ทำงาน นะครับแต่ว่าในเมื่อLINE เนี่ยมันเข้าไม่ได้แล้วเนี่ยก็เลยเป็นอีก LINE หนึ่งก็มีหลายคนทักไปอันอีก LINE หนึ่งอะนะครับก็งั้นผมให้วิธีแล้วกันนะครับเผื่อใครที่อยากจะไปเยี่ยมทหารด้วยกันหรือไปทำกิจกรรมอะไรด้วยกันกับเราเนี่ยนะครับ LINE NENG เหมือนเดิมนะครับ NENG G Good นะฮะ แต่คุณต้องใช้ 4857 NENG 4857 นะครับ ไอ้5043อะคุณทักมาได้ แต่ผมไม่สามารถจะ add friend ได้แล้วครับเพราะมันเต็มเราไม่รู้จะทำไงครับเพราะฉะนั้นที่ทักมาแล้วก็ต้องย้ำนะครับเดี๋ยวจะนึกว่าผมอีนี่หยิ่งทักมาแล้วมึงไม่ยอม accept อะไรเงี้ยไม่ยอมรับเป็นเพื่อนก็ต้องแจ้งนะครับเพราะว่าผมกลัวบางคนเขาจะบอกอ้าว บอกให้ฉันทักมาแล้วเธอไม่ยอม accept ขึ้นมาหมายความว่าไงนะครับคือ LINE เนี่ยมันเต็มนะครับ NENG 5043มันเต็มนะครับแต่เนี่ย LINE ที่ผมคุยกับน้าเนี่ยมันเป็น LINE ตัวนั้นที่มันมนุษย์อยู่กับเสือขาวอะนะครับคือผมไปถ่ายกับอันนั้นเสือจริงๆนะไม่ใช่เสือเล่นๆนะเสือจริงๆนะครับ ส่วน LINE เนี่ยเต็มนะครับ แต่ LINE ที่จะคุยกับผมสมมุติจะมี ธุระปะปังอะไรคุยกันก็ LINE ไปที่ NENG G Good นะ 4857 นะครับทักมานะครับแล้วก็เมื่อวานก็ได้คุยกับพี่คนหนึ่งนะครับซึ่ง ก็เขาก็แบบก็ปรับทุกข์บอกว่าโอ๊ยทำไมลูกฉันมันเป็น มันดูแบบ มันไม่ค่อยสนใจบ้านเมืองอะไรประมาณเนี้ยก็คุยไปคุยมาเสร็จ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะแต่พี่คนนี้จบธรรมศาสตร์รุ่นพี่ผมเขารุ่นเดียวกับนครินทร์เมฆไตรรัตน์อะนะครับก็เข้ามหาลัยประมาณปี2520อะนะครับแก่ผมประมาณ6รุ่นอะนะครับเขาก็บอกโอ้โฮผมก็คุยกับเขาอยู่นานพอสมควรนะครับ เขาก็อุ๊ยขอบคุณนะครับที่ ขอบคุณนะคะไม่ใช่นะครับขอบคุณนะคะอะไรเงี้ยที่ผมโอ๊ยพี่ผมอะต้องขอบคุณพี่ที่ให้เกียรติผมอะไรประมาณนี้พอคุยเสร็จเขาก็บ่นว่าทำไมลูกฉันมันเป็นงี้ๆๆแล้วผมก็ถามแล้วเป็นไงครับพี่ เขาบอกลูกเขาเรียนหมอทุกคนเลยแต่ว่ามันดูมันไม่ค่อยสนใจบ้านเมืองมันแบบไปดูหนังกับฉันเนี่ยนะ ในโรงหนังมันก็ไม่ยืนเคารพ เพลงสรรเสริญพระบารมีผมบอกช่างแม่งอะพี่อย่าไปยุ่งกับแม่งเลย ปล่อยไปเถอะถ้ามันเรียนหมอแล้วมันเดี๋ยวมันก็คิดได้พี่คืออย่างน้อยๆคนที่เรียนหมอ ผมพูดอย่างงี้แล้วกัน แหมพูดอย่างงี้เดี๋ยวไอ้พวกหมอต้องมากระทืบกูแน่คือเรียนหมอไม่ใช่เรียนหมอกะง้อก๊อกแก๊กอะเรียนหมอจากจบ ศิริราชอะ ก็คะแนนก็ไม่ได้น้อยหรอกครับนะคะแนนไม่น้อยหรอก อะไรประมาณนี้แต่ว่ามันก็จะเขาก็จะบอกว่ามันก็อย่างงี้อย่างงั้นอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าพี่อย่าไปยุ่งกับมันมากพี่ก็ดูแลประคับประคองมันไปแต่มันถ้ามันจบหมอได้เนี่ยมันก็คงมีความคิดอะไรอย่างหนึ่งแล้วก็ศิริราชเขาก็คงมีวิธีสอนอะไรของเขาแบบหนึ่งแล้วก็ อะไรสังคมอะไรประมาณเนี้ยผมก็บอกว่าไปยุ่งกับมันมากๆเดี๋ยวมันหาเราไปกดขี่มัน <chuckles> อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเขาก็บ่น มาหลายเรื่องผมบอกว่าบางทีเด็กอะมันต้องให้มันเจอปัญหาเองพี่ คือบางทีอะมันไม่เจอปัญหาเราก็แค่ประคับประคองมันไป เดี๋ยวมันเจอปัญหามันก็จะวิ่งมาหาเราเองนะครับถ้ามันยังเห็นว่าเราเป็นที่พึ่งแต่ถ้ามันไม่เห็นว่าเราเป็นที่พึ่งก็ช่วยไม่ได้นะครับแต่เขาบอกว่าก็ไม่ได้ถึงกับขนาดแบบอะไรก้าวร้าวนะแต่ว่าเพียงแต่ว่า พี่ก็ประฉันก็ประหลาดใจว่าไปดูหนังกับฉันเนี่ยนะฉันก็ลุกขึ้นยืนนะ มันก็ไม่ยืนมันไม่ยืน ผมบอกก็เรื่องมันพี่อย่าไปยุ่งกับแม่งช่างมันเถอะช่างมันเถอะมันอุตส่าห์เรียนหมอจนจบมามันก็พอจะรู้แล้วล่ะว่า อะไรยังไงแบบไหนมันจะชอบไม่ชอบก็ เดี๋ยวมันก็รู้เองอะนะครับมันคงไม่โง่ถึงขนาดแบบ บัดซบอะนะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็ขอบคุณนะครับคือบ่นกันหลายเรื่องคุยกันหลายเรื่องนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ขอบคุณนะครับมีหลายคนบอกว่าเนี่ยพี่ก็ช่วย